สวัสดีค่ะ Montira Channel ค่ะ คุณอาร์ต คุณชายหมูกรอบก็มาค่ะ
โอ้ เป็นบ่อน้ำออนเซ็นเหรอ
วิดีโอนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดปลาบางแสนค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเที่ยวเออบางแสนเนาะ
ตลาดปลาบางแสนตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
โอ้ ขอบอกว่าคนเยอะมาก คืออยากให้เพื่อนๆรถเข้ามาตลอดเลยค่ะ
เราก็เพิ่งมาเที่ยวครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็ใครที่ยังไม่เคยมาตลาดปลาบางแสนนะคะ ก็ดูวิดีโอของเราก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอาหารแล้วก็ร้านค้าต่างๆ ก็ร้านอาหารเขาจะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
ว้าว โอ้ จะเป็นตลาดแบบนี้เนาะคะ โอ้โห คนเยอะมาก คนเยอะมาก
กลับเข้ามาถ่ายรูปดารากัน
แดนนี่ Hi.
ร้านคุณอาร์ตที่เป็นดาราช่องสามก็มานะคะ คุณชายหมูกรอบค่ะ ก็มีแฟนคลับเขาเอ่อขอถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะ ขอบอกว่าตัวจริงหล่อมาก แล้วก็หุ่นดีด้วยค่ะ
คือมีทุกอย่างเลยค่ะ แต่เขาแต่งร้านสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ แต่ว่าก็เป็นพวกอาหารทะเลค่ะ
餃子はいかがですか？ごこ入りろくじゅうきゅうバーツ、じゅっこ入りひゃくさんじゅうごバーツです。どうもありがとう。
เดินเหยียบเท้าแม่ทำไม <laughs> เฮ้ย
โอเค เจอที่นั่งกินแล้วค่ะ
จริงเหรอ วิธีเขาแกะ
ใครชอบทานไข่หอยเม่น หรืออูนินี่เลยค่ะ ต้องลองค่ะ
จะไปซื้อน้ำที่ไหนร้านเนี้ยเหรอ มี
อร่อยไหมครับ <laughs> ซื้ออะไรมาครับ ซอสเสร็จ <laughs> อีสานซอสเสร็จ อร่อย
เนื้อมันนุ่มนะ
ใช่ค่ะ นุ่ม นี่ คุณชายหมูกรอบค่ะ
เนื้อมันไม่มีส่วนที่แข็งแข็ง
ใช่ นุ่มนะคะ แล้วก็หนังกรอบเนาะ
ใช้ได้
โอเคก็จบแล้วนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ